ยังคงมาเตือนเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องนะครับ เนื่องจากว่ามีเหตุการณ์ภัยซ้อนภัยทางออนไลน์เกิดขึ้นครับ ผมได้คุยกับผู้เสียหายท่านหนึ่งนะครับที่มาออกในรายการสถานีประชาชนยกกำลังสามนะก็สัมภาษณ์เขาทางโทรศัพท์นะก็บอกว่าเขาต้องการหารายได้เสริมรายได้พิเศษครับ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะก็ไปเจอผู้ก่อเหตุครับลวงให้เขาเนี่ย add ไลน์ไป มีการพูดคุยกันจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เคยติดตามข่าวเรื่องของ call center ภัยออนไลน์ต่างๆ มาบ้างนะ แต่ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก็มีการลวงแบบแยบยลนะชักชวนให้ทำรายได้เสริม ตั้งราคาไว้เนี่ยเป็นหลักพันเลยนะ ตอนแรกที่เขาเห็นที่หน้าปกเนี่ย5,000 บาทต่อวันเลยนะให้ตั้งข้อสังเกตนะครับว่านี่คือราคาที่ยั่วยวนฮะแต่ว่ามันไม่เป็นความจริงครับโอ้โหทำไมมันสูงขนาดนั้น สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ลวงอีกนะครับว่าอ้าวภารกิจนั้นที่จะให้ทำเนี่ยว่าเป็นรายได้เสริมรายได้พิเศษคือไปกดไลค์กดแชร์ในแพลตฟอร์ม ขายของนะฮะเขาก็เปิดไปอ้าวมันเป็นแพลตฟอร์มใหญ่นี่นานะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับก็ไปกดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีการลงทุนไปนะฮะหลักร้อยได้เงินกลับคืนมาด้วย ไปไปมาๆครับหลวมตัวไปแล้วเนี่ยเสียหายเป็นหลักแสนนะครับ ทีนี้เนี่ยผู้ก่อเหตุก็กดดันครับว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการได้เงินต้นคืนนะ ต้องไปหาเงินมา สุดท้ายแล้วเนี่ยผู้เสียหายครับเจอภัยซ้อนคือว่าเขาก็ไปหากู้เงินแบบฉับไวครับทางออนไลน์นะแต่ว่าก็ไปเจอผู้ก่อเหตุที่มีการสร้างเว็บไซต์ปล่อยเงินกู้ปลอมขึ้นมาฮะถึงบอกว่าเจอภัยซ้อนภัยเลยเสียหายไปเนี่ยเกือบ 400,000 บาทครับเพื่อนๆครับ ดังนั้นหากว่าไปเจออะไรในโลกออนไลน์แบบนี้ครับฉุกคิดเอาไว้ครับว่านั่นคือภัยที่อยู่ใกล้ตัวเรา แต่ว่าใครตกเป็นผู้เสียหายนะครับ พอคุณโอนเงินไปแล้ว คุณต้องรีบแจ้งธนาคารโดยด่วนนะครับ เพื่อเขาเนี่ยมีการระงับยับยั้งบัญชีที่จะมีการถูกถ่ายโอนไป หลังจากนั้นครับมีการแจ้งความผ่านทางออนไลน์ด้วยนะครับที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com นะครับ